ยิ้ม
แบบนี้ก็ได้
ละอายอย่าช่องสาวติ๋มให้อิ่มพอ ยามเห็น ยิ้ม ลงไปกัน
ยามเห็น ยิ้ม
เอานี่คือก้าวแรกของการหักสอนของน้องเนเน่และน้องฟ้าใส ที่ได้ฮักกันอีกโดนเลย
เดินอยู่
อีกโดนเลย อีกโดนค่อยสิได้คิดว่าเด้ อีกโดนเด้ออีกโดนเด้อเอานี่คือเป็นก้าวแรกครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้วันนี้พอเลยขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ
พ่อถ้าไปนาทีแล้วบอกหนูนะคะหนูจะไปหาแม่
อ่า
ลิขสิทธิ์ตัดไป
หนูจะไปหาแม่อันนั้น
แม่
หืม
แม่ที่ เขาเจ้าซ้อมน้ำยิ้มนี่แหละ
แม่
แม่ฟี่ เป็นครูหนู ครูนาฏศิลป์
ตอนนี้
เห็นว่าอะไร
ตัดต่อเร็ว
ไปตอนไหนไปตอนไหน
เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วค่ะ
เอาไว้ครับ วางไหม
โอ้
เดือนไหม
แต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันใส
ข้าวโพดบ่
เดี๋ยวพอทีให้ฟัง
คือมากินข้าวโพด
พันสนใจรับยิ้ม
ฟังมาสับปะรด
เพิ่น พ่อสมัยหนูพ่อสมัย
ลองไปชิมมันดูสับปะรดแซ่บๆเลย
พอกินไปก่อน แต่เหลียวเห็นหน้า แต่เหลียวเห็นหน้า
โอ้แต่เหลียวเห็นหน้า
พ่อแต่เหลียวเห็นหน้า พ่อทิมไปพ่อเย้าทิมไป
แต่เหลียวเห็น
เจ้าพ่อสั่นพ่อเย้าคนนี้
โอ้แต่เหลียวเห็นหน้า
แต่เหลียวเห็นหน้าแต่เหลียวเห็นหน้า
แต่เหลียวเห็นหน้า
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 อย่าทำตามันใส
อย่าทำตามันใส
ให้มันเป็นความอย่าหลวบอย่าหลวบเร็ว ให้มันเป็นความเป็นความ
พ่อแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามัน
อย่าทำตามันใส
อย่าทำตามันใส
ต่อ
ขั้นสนใจรับยิ้มติมลายาสู่มือ
ยา ติมล่ายาสุมืออื่นติมล่า
ติมลายาสู่มือ
ติมล่ายา
ยา
ยาตัวนี้
ติมลายายา
ยาตัวนี้ ติมล่ายา
ติมลายาสุ
ยา
ยาสุมือ
ยาตัวนี้จำไว้
ติมลายาสุมือ
ยา ยาตัวนี้ว่าไหม
ติมลายาสุมือ
นี่ละ
ละยิ้มเมื่อวานอย่าบอกพื้นเดี๋ยวติมมึน
ค่อยออกไป ละยิ้มโบหันอย่าเว้าพื้น
ละยิ้มเมื่อวานอย่าบอกพื้น
เดี๋ยวสิมื่น
เดี๋ยวติมมึ
ถ้าลม
อารมณ์ ละอายอย่าชมสาวติม
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ บางช่วงบางตอนอาจจะมีการตัดเสียงเนี่ยเพราะว่าลิขสิทธิ์ก็เปิดเพลงตุ่มๆไว้
และยิ้มพอ ยำ
ครับผู้ลำเพลิน Official ครับน้องฮักแพงมาแล้วครับผม
ยิ้ม นี่ล่ะเขาบอกว่าใส่เป็นยิ้มตัวนี้ อีกทีนึง
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันใส
เอาไหม พ่อไหม
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
พ่อ
พอ
หายใจ มันเป็นวัดหายใจเลย แต่เหลียวเห็นหน้า
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
แต่เหลียวเห็นหน้า
แต่เหลียวเห็นหน้า
อย่าทำตามันใส
อย่าทำ ตามันใส
เออเอาพยายามอย่าเล่งคำล่ำไหมลูกถ้าเล่งคำล่ำมันสิมุน เขารับเขาเจ้ารับเป็นรับเป็นควบเป็นควบเลย
พอแต่เหลียวเห็นหน้า
เออ
อย่าทำตามันใส ขั้นสนใจรับยิ้มติมลากยาสู่มือ
ยา ติมล่าติมล่ายาสุเม
ติมลา ยาสู่มือ
น
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้นเดี๋ยว
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าพื้น
เดี๋ยวติมมืนดอกข้าลง
เดี๋ยวติมเมิน ดอกข้ารม ละอายอย่าชมสาวติม
สิอิ่มพอ
และยิ้มพอ ยามเห็น
ได้เบิด
เอาดีๆใกล้แล้วใกล้แล้ว
บัตรลงได้
ยามเห็น ยิ้ม
ยิง มันหน่วย ให้อิ่มพอ ยามเห็น ยิ้มเออ ลงไปลงผักตำเลย
ยามเห็น ยิ้ม ยามเห็น ยิ้ม
อืม
มันสิลงผักตำเลย
ยามเห็น
เดี๋ยว
ยาม
พ่อให้น้องเดินก่อนแน่
ฮะ
เดินก่อน
เอาเดินก่อนเอาเดิน
เออจังไดก่อน
แต่ว่ายูจะบอกว่าจังหวะ
เออ
ดนตรีมันโคตรเร็วเลย
เอาจังไดก่อน
เอาลองเดินลองเดินก่อนเลย
แต่ว่าน้องนะซับได้
ว่าอันใดก่อนพี่เป้
โอ้ยเด้ชายเลี้ยวเห็นหน้าเขามาเป็นเวน
โอ้ยเดชายเหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นเหลียวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นหรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามตำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอ้ายอย่าหวานคำห่างกันสิเอาเงินว่างให้ไปจ้างหมองอื่น
ว่าไง
สันเดชายเอ้ยที่บ่เคยที่บ่เคย
เออ มันบ่ถือ
หวานไอ้หวานอายอย่าหวานคำห่างคันสิเอาเงินบ้างให้ไปจ้างหมองอื่น
กันสิเอาเงินว่าง
แม่น
ว่าไหม
หวาน
โอ้ยเด็กชาย ไป
โอ้ยเด็กชาย
เลี้ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นแวนเลี้ยวเห็นหน้าขาวมาเป็นแวนหรือเป็นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใด ทรงยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่อยากเป็นคนงามตามสาวชาวบ้าน
ส่งยิ้มให้นิดน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงาม
ตามสาวชาวบ้าน
ยังอ่ะ
หวานไอ้หวานไอ้อย่าหวานคำหาย
สิเอาเงินว่าง
คันสิเอาเงินว่างให้ไป
จ้างหมองอื่นสะเดใช่เอ่ยยังบ่เคยคิดถึงเห็นบ่
ติ๋มบ่เคยตื่นต้นและสนแบ่งหมื่นแสน
เออยังบ่เคยตื่นต้นสนแบ่ง
หมื่นแสน
หมื่นแสน
จิ้ม จิ้ม
ติ๋มบ่เคยตื่นต้นและสนแบ่งหมื่นแสน
จิ้มบ่เคยตื่นต้น
สนแบ่งหมื่นแสน
หมื่นแสน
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 สาวเป็นละสาวแดนวิวาน
สาวเป็นละสาวแดนยิ้มหวาน
บ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลย
บ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลย
ทำสองเดียวบ่
สองเดียว
เอาซ้ำสองเดียว
สาวเป็นละสาวแดนยิ้มหวานสาวเป็นละสาวแดนยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลย พี่จาไม่ยามาตีทะเล พี่จาไม่ยามาตีทะเลอย่ามาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
ไม่เคยยิ้มโยโยน
บ่เคย
อย่ามาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวน
อย่ามาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณยาหน้าด้านมือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อน จึงกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจึงกลับไปนอนกอด
หมอนวุ่นวาย
ปิดแล้ว
สงสัย
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ยิ้มก่อนสงสัยอายสิเห็นไผยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่น
สงสัยอ้ายสิเห็นไผยิ้มก่อน